เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายปรีชาทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าสุพรรณบุรี ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อพิจารณาโครงการจัดทำแผนแม่บทและผังแม่บทการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าสุพรรณบุรี ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น นายมนัสพงษ์ พรหมพิสิทธิ์พงศ์ ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมขุนช้าง ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี